การแยกตัวประกอบพหุนามแบบใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์นะคะ เรามาดูสูตรกันก่อนเลยค่ะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเราจะแยกได้เป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองอีกสูตรหนึ่งค่ะ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเราจะแยกได้เป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองน้องสังเกตดูนะคะว่าถ้าพจน์กลางเป็นบวก เราจะแยกได้เป็นหน้าบวกหลัง ถ้าพจน์กลางเป็นลบ เราจะแยกได้เป็นหน้าลบหลังนะคะอ่ะเราไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ ในข้อแรกตรงนี้โจทย์ทำเป็นกำลังสองเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือหน้ากำลังสองของเรา เราวางตามสูตรก่อนเลยค่ะ หน้ากำลังสองลบสองหน้าของเราคือ x หลังต้องเป็นเท่าไหร่น้องไปดูที่พจน์กลาง พจน์กลางคือ แปด เอ็กซ์ ตรงนี้สองคูณ x ได้ สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ คูณอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น แปด เอ็กซ์ ก็ต้องคูณ สี่ นะคะ ตรงนี้คือ สอง หน้าหลัง แปลว่าหลังเราคือ สี่ ก็ไปต่อตามสูตรเลยค่ะ บวกหลังกำลังสอง พจน์สุดท้าย สี่กำลังสอง ได้ สิบหก ก็ตรงกัน เราก็จะแยกตัวประกอบได้แล้วค่ะ ก็จะได้เป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเรียบร้อยเลยค่ะ ในข้อถัดไปนะคะ พจน์หน้าตรงนี้กำลังสองแค่เฉพาะที่ x อย่างเดียวนะคะ แต่ เก้า ยังไม่เป็นกำลังสองด้วย ฉะนั้นในตามสูตรน้องต้องทำทั้งก้อนให้เป็นกำลังสอง ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเลข เก้า ให้เป็นฐาน สาม นะคะ เราก็จะเป็น สามกำลังสองก็จะได้ เก้า นะคะ ตรงนี้ก็ได้เป็น สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสอง นั่นคือต้องทำทั้งก้อนนะคะ บวก สอง หน้าของเราคือ สาม เอ็กซ์ ทั้งก้อนเลย หลังต้องเป็นเท่าไหร่ น้องไปดูที่พจน์กลางเลยค่ะ พจน์กลางของเราคือ ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ ตรงนี้ สองคูณ สาม เอ็กซ์ ได้ หก เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ คูณอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น ยี่สิบสี่ ก็ต้องคูณ สี่ ซึ่งตรงนี้คือ สอง หน้าหลัง หลังเราคือ สี่ ไปต่อเลยค่ะ บวกหลังกำลังสองนะคะ พจน์สุดท้ายคือ สี่กำลังสองได้ สิบหก ก็ตรงกันนะคะ น้องก็จะแยกตัวประกอบได้แล้วค่ะ ในข้อนี้ก็คือ หน้าคือ สาม เอ็กซ์ บวกหลังก็คือ สี่ ทั้งหมดกำลังสองนะคะ นี่คือการแยกตัวประกอบพหุนามแบบใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ฝากไว้เท่านี้เลยค่ะ